Live Facebook ผ่านกล้อง Canon EOS RP เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ากล้องรุ่นนี้จะให้สีสันและก็รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ตามไปดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับได้ใช้กล้อง Canon EOS RP นะฮะซึ่งเป็นกล้อง mirrorless full frame ของ Canon นะฮะที่มีคนนิยมใช้เยอะมากๆนะฮะแต่วันนี้ผมไม่ได้ใช้กล้องรุ่นนี้มาถ่ายรูปนะครับ ผมจะใช้กล้องรุ่นนี้มาทำ Live Streaming หรือว่าทำไลฟ์สดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ากล้อง Canon รุ่นนี้จะให้สีสันของภาพ และรายละเอียดออกมาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการตั้งแต่เริ่มต้นในการไลฟ์มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ดูคลิปนี้มีคำตอบแน่นอน แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับผม อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือกล้อง Canon EOS RP นะฮะ และก็เลนส์ที่ใช้ในวันนี้นั่นก็คือ อาร์ เอฟ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นเลนส์มาโครด้วยนะครับ ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้สวย อุปกรณ์นะฮะชิ้นต่อมานั่นก็คือตัวนี้เลยครับ กล่อง Capture Card หรือว่ากล่อง Live นั่นเองนะฮะ ผมใช้ยี่ห้อ Advanced Photo System นะฮะ ซึ่งเป็นกล่องที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะฮะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือตัวไมโครโฟนนั่นเองนะครับ ไมโครโฟนนะฮะ ผมใช้ Saramonic B-Link ห้าร้อย ซึ่งเป็นไมค์ Wireless นะครับ เป็นไมค์ไร้สายนั่นเอง แต่ว่าเวลาที่ผมใช้เนี่ยผมจะติดไมค์ลาวาเลียนะครับ เพื่อที่จะให้รายละเอียดและก็เสียงลด noise ได้ดีนะครับ แล้วก็ให้เสียงที่คมชัดแบบนี้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานั่นก็คือตัวคอมพิวเตอร์นะฮะ คอมพิวเตอร์ตอนนี้ผมได้ใช้เป็น MacBook นะฮะ แล้วก็โปรแกรมที่ใช้นั่นก็คือ โอ บี เอส Studio นะฮะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่คนที่จะต้องการ Live Streaming นะฮะ ควรจำเป็นที่จะต้องมีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งค่าที่ตัวกล้องนะฮะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มไลฟ์กัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าขั้นตอนในการไลฟ์มีอะไรบ้าง ตามไปดูกันเลย และตอนนี้นะครับผมได้ต่อกล่อง Capture Card นะฮะ ตัวนี้เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องรุ่นนี้ใช้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะที่เป็น Type A ไป Type C นะที่ตัวกล้องก็คือตัว Type C นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นเองนะครับ หัวใหญ่นั่นเองนะฮะ และก็วิธีการขั้นตอนง่ายๆสำหรับตัวกล้องนะฮะ ให้ทุกคนหมุนโหมดของกล้องนะฮะ ไปที่โหมดวิดีโอนะฮะ หมุนโหมดตรง ให้ทุกคนหมุนมาโหมดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะฮะให้ทุกคน หมุนเข้าไปที่ตัว Setting นะฮะหมุนเข้าไปที่ตัว Q นะครับ ให้เปลี่ยนโหมดตัวนี้เป็นโหมด Manual นะโหมด Manual Video นะฮะอีกค่าหนึ่งที่ต้องปรับนั่นก็คือ เซตขนาด frame rate ของวิดีโอนะฮะเข้าไปที่ ห้าสิบ frame rate นะครับผมจะใช้ frame rate อยู่ที่ ห้าสิบ เฟรมนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้ปรับค่า Speed Shutter นะครับไว้ที่ สอง เท่าของ frame rate นั่นก็คือ Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะฮะ ส่วนค่ารูรับแสงของเลนส์ตัวนี้นะฮะผมได้ใช้เลนส์ อาร์ เอฟ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับผมก็จะเปิดค่ารูรับแสงกว้างที่สุดนั่นก็คือ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับเห็นไหมฮะอ่าก็จะได้ค่ารูรับแสงที่เป็น เอฟ หนึ่งจุดแปด อ่า ไอ เอส โอ เนี่ยตอนนี้ผมจะ ตั้ง ไอ เอส โอ ไว้ที่ตั้งค่าเองนะครับ ซึ่ง เราต้องสังเกตจากสายตาของเราเองนะฮะว่า แสงตรงนั้นเนี่ยพอหรือยังนะฮะซึ่งตรงนี้ผมดูว่า ไอ เอส โอ แค่ สี่ร้อย เนี่ยก็ให้ความสว่างพอดีเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่เมนูครับ เพื่อที่จะปิดเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อ่า นี่นะครับ นี่ครับแสดงข้อมูล เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะเราให้ตั้งค่าไปที่ เอฟ เอช ดี นะฮะหลังจากนั้น ให้ไปตั้งค่าที่ตัว Setup เพื่อที่จะปรับค่าในเรื่องของการใช้พลังงานนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะปิดหน้าจอนะฮะอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะฮะ แล้วก็ปิดสวิตช์อัตโนมัติเนี่ยถ้าเราเปิด Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วเนี่ยเมนูนี้เขาก็จะล็อกค่าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนช่องมองเนี่ยช่องมองภาพจะปิดไว้สาม สามนาทีก็ได้เพราะว่าเวลาไลฟ์ไม่ได้ใช้งานนะครับเพราะฉะนั้น หน้าจอของกล้องรุ่นนี้นะฮะสามารถเปิดไว้ได้ สามสิบ นาทีแต่กล้องไม่ดับนะฮะเพียงแค่ว่าหน้าจอจะดับไปแค่นั้นเองเราก็เอามือไปแตะที่หน้าจอก็จะ สว่างขึ้นมาใหม่แล้วก็สามารถใช้งานไลฟ์ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับผม เพียงตั้งค่าเมนูตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะจะสังเกตเห็นไหมฮะว่าตัวหน้าจอของกล้องเนี่ยจะไม่มีตัวหนังสือไปรบกวนแล้วนะฮะซึ่งเราได้ตั้งค่า Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ให้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่ตั้งค่าที่ตัวคอมพิวเตอร์เลยนะครับว่าเราจะดึงสัญญาณภาพและเสียงเข้าไปยังไงบ้างนะครับตามไปดูกันเลยนะครับ และตอนนี้นะฮะผมก็ได้เปิดโปรแกรม โอ บี เอส Studio นะฮะที่ตัวคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครยังไม่มีเนี่ยให้ทำการดาวน์โหลด โอ บี เอส Studio ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าเปิดคอมพิวเตอร์แล้วนะฮะหน้าจอโปรแกรมก็จะขึ้นมา แบบนี้นะฮะสิ่งที่ทุกคนต้องทำเป็นอันดับแรกนั่นก็คือ Add ภาพนั่นเองนะฮะ หรือว่าดึงสัญญาณวิดีโอจากตัวกล้องเนี่ยให้เข้าไปที่ Video Capture Device คลิกเข้าไปตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นให้เข้าไปที่โอเคนะครับผม แล้วก็ทีนี้เราก็ select มาที่ ยู เอส บี Capture Box นะฮะ แต่ถ้าเป็นระบบ Windows เนี่ยจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะเห็นว่าตอนนี้ภาพได้ขึ้นมาที่ตัวหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากให้เต็มหน้าจอให้กด Command F นะฮะ ถ้าเป็น Windows ให้กด Ctrl F นะครับ ถ้าเป็นตัว Windows นะฮะ ตรงนี้ผมก็ได้จัดองค์ประกอบไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ ให้เรา ดึงสัญญาณเสียงนะฮะ กดไปที่ช่องซอสเหมือนเดิมบวกนะฮะ เข้าไปที่ Audio Input Capture นะฮะ โอเค เช่นเดียวกันนะครับ กดไปที่ตัว เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็โอเคนะครับ จะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้เสียงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าใครเสียงไม่ดังหรือว่าไม่มาแบบนี้ให้ปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่นะฮะ ซึ่งตรงนี้ผมได้ทำการ setup อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วน หลังจากที่เราตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนไปที่ Facebook เลยนะฮะ นะครับ ให้ทุกคนทำการเปิด Facebook ตอนนี้ผมเปิด Facebook ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทุกคนจะเห็นคำว่า วิดีโอถ่ายทอดสดนะฮะ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่าใช้ Key Stream นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะฮะ ให้ทำการคัดลอกนะฮะ ใช้ Key Stream คัดลอก หลังจากคัดลอกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยให้ไปที่โปรแกรม โอ บี เอส Studio ให้ทุกคนไปที่ Setting นะครับ ตอนนี้เราจะวาง Key Stream ไว้ในช่อง Stream ตรงนี้นะครับ ตรงข้างบนนี้ของใครถ้ายังไม่เป็น Facebook Live นะ ให้เปลี่ยนเป็น Facebook Live นะฮะ ตรงนี้ก็ ของผมเคยไลฟ์แล้วก็จะลบออกนะฮะ คลิกขวาแล้วก็ วางไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้กด โอเคนะครับ แล้วก็ทำการ Start Streaming ได้เลยนะครับ ถ้ากด Start ตรงนี้แล้วให้ไปที่ Facebook นะฮะ สังเกตตรงหน้าจอนะฮะ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นสีเขียวแสดงว่าอินเทอร์เน็ตของเราพร้อมใช้งานนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถกดถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะ คุณก็สามารถทำการ live streaming ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นนะฮะว่าเวลาไลฟ์ Facebook จากกล้อง Canon EOS RP เนี่ย สีสันและก็รายละเอียดในการไลฟ์ในการถ่าย สีผิวคนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะครับ และก็ ตอนนี้นะฮะผมก็ได้ใช้กล้อง Canon EOS RP ในการ Live Streaming นะครับหรือว่าทำการไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วนะฮะสีสันที่เห็นก็เกิดจากกล้อง Canon นะฮะซึ่งผมได้ตั้งสีค่ามาตรฐานไม่ได้แต่ง ไม่ได้แต่งสีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะใช้เลนส์ สามสิบห้า มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับกล้องรุ่นนี้มีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ และก็มีช่องเสียบไมค์และก็มีช่องหูฟังนะฮะสามารถรองรับในเรื่องของการทำไลฟ์ได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมงแต่มีข้อแม้ว่าต้องใช้แบตเตอรี่ dummy หรือว่า ดี ซี Cooper นั่นเองนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Live Facebook ด้วยกล้อง Canon EOS RP ซึ่งเป็นกล้องที่ให้รายละเอียดและก็สีสันในการไลฟ์สวยงามมากๆรวมถึงสีผิวนะฮะบอกได้เลยแล้วเป็นเอกลักษณ์ของ Canon ที่สวยงามมากๆนะฮะกล้องรุ่นนี้มีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ มีช่องเสียบไมค์มีหูฟังนะฮะแล้วก็สามารถใช้แบตเตอรี่ dummy ใช้งานไปด้วยชาร์จไปด้วยไลฟ์ได้สูงสุดถึง แปด ชั่วโมงนะฮะเพราะว่ากล้องรุ่นนี้เป็นกล้อง Professional แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกล้อง Canon EOS RP สามารถรองรับการไลฟ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปส่วนคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ